สวัสดีค่ะนักเรียนสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่เก้านะคะ วันที่ ยี่สิบหกถึงสามสิบเอ็ด กรกฎาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มาเจอกับคุณครูเช่นเดิมค่ะ คุณครูศศิมาศหอมบุญมา ครูประจำชั้นนักเรียนชั้นป สองทับหนึ่งค่ะ เรามาเข้าสู่เนื้อหาวิชาแรกเลยนะคะ เรายังอยู่ในเรื่องของแม่เกิลอยู่ค่ะ เด็กๆดูภาพนะคะ มีภาพแก้วนะคะ เด็กๆก็เติมคำ มีแก้ว มีมะพร้าว มีอะไรคะ เกี่ยวข้าวนะคะ นี่คือเกี่ยวข้าว ค้างคาว ไข่ดาวนะคะ ถ้าใครเข้ามาคุณครูก็จะมีเฉลยให้ คณิตศาสตร์ครูได้เฉลยนะคะ เรื่องของการบวกนะคะ ลงไปในคลิปแล้วนะคะ ครูส่งไปให้แล้ว ต่อไปมาดูวิชาสังคมนะคะ วิชาสังคมก็คือสิทธิและเสรีภาพของนักเรียน อันที่หนึ่ง สิทธิในเรื่องของอะไรคะ สิทธิในด้านเรื่องของการแสดงความคิดเห็น สิทธิในเรื่องของทรัพย์สิน และสิทธิของอะไรคะ การมีส่วนร่วมนะคะ ต่อไป นะคะ เป็นเรื่องของกฎจราจรนะคะ การปฏิบัติตามกฎจราจร ดูนักเรียนเด็กๆดูนะคะว่าการปฏิบัติการกฎจราจรหนึ่ง เด็กๆทำไมคะ เดินข้ามถนนตรงที่มีทางม้าลาย หรือว่าข้ามถนน เอ้ย ข้าม อ่า เวลาจะข้ามถนนต้องข้ามตรงที่มีสะพานลอย เวลา ขับรถต้องคาดเข็มขัด นี่ อ่า ต้องคาดเข็มขัดทุกครั้ง แล้วก็ใส่หมวก อ่า นะคะ ถ้าเราจะนั่งมอเตอร์ไซค์ต้องใส่หมวกกันน็อก หมวกนิรภัย และทำไมคะ ขับรถด้วยความไม่ประมาท ไม่ขับรถฝ่าฝืนกฎจราจร หรือการเนี่ยคะปฏิบัติตามขนบธรรมเนียมประเพณี และ วัฒนธรรมในชุมชนอย่างเช่นวันสำคัญ แล้วก็เข้าไปมีส่วนร่วม อ่า สนับหรือว่าสนับสนุน อะไรคะ สินค้าผลิตภัณฑ์ในชุมชน ร่วมกันพัฒนาในชุมชน หรือแม้แต่อะไรคะ ร่วมกันต่อต้านรณรงค์การต่อต้านยาเสพติดในชุมชนนะคะ อนุรักษ์สิ่งแวดล้อมในชุมชน อย่างนี้เป็นต้นนะคะ ต่อไปมาดู เรื่องของการงาน เด็กๆก็ดูนะคะ มีภาพ หนึ่ง สอง สาม สี่ เด็กๆก็ดูภาพนะคะว่า ภาพที่คุณครูกำหนดให้นะคะ ภาพที่คุณครูกำหนดให้มีเยอะแยะมากมายเลย ว่าภาพเนี่ย ควรจะเอาไว้หมายเลขหนึ่ง หมายเลขสอง หรือหมายเลขสามนะคะ เด็กๆก็ใส่เครื่องหมายนะคะ ใส่หมายเลขตรงช่องนะคะ ที่อยู่คู่กับรูปภาพนะคะ ถุงเท้าเสื้อหมวกควรจะเก็บไว้ตรงไหนนะคะ มีหมายเลข หนึ่ง สอง สาม สี่ ให้กับนักเรียนนะคะ ต่อไปวิชาศิลปะเรื่องของโควิด คุณครูก็ อ่ะให้เรียนอธิบายไอ้ระบายสีนะคะ ตกแต่งให้สวยงามนะคะ ในเรื่องของการอ่าในเรื่องของโรคโควิดนะคะ เราจะทำยังไงให้ปลอดภัย ต่อไปวิชาภาษาอังกฤษนะคะ ก็คือสัปดาห์นี้นะคะ ก็คือเรื่องของใบงานให้เด็กระบายสี Sunday Monday Tuesday นะคะ Wednesday นะคะ คือระบายสีนะคะ ให้ตรงกับวันนะคะ ในภาษาอังกฤษ ต่อไปเป็นวิชาวิชาการคำนวณนะคะ วิทยาการคำนวณคุณครูเขาก็ให้หาคำศัพท์นะคะ เกี่ยวกับวันอาสาฬหบูชาและวันเข้าพรรษา เด็กๆก็ ดูนะคะว่าคำศัพท์นะคะให้ search research หรือว่าค้นหานะคะ ในอินเทอร์เน็ตนะคะของวิชานะคะวิทยาการคำนวณหรือวิชาคอมพิวเตอร์ของเรานั่นเอง วิชาสุดท้ายของเรายังยังไม่สุดท้ายนะคะ ก็คือวิชา ภาษาไทยนะคะ เพิ่มเติมนะคะ สัปดาห์นี้เป็นวันภาษาไทยด้วย คุณครูนะคะ ก็ให้นักเรียนคัดไทยบทอาขยานชาของนักเรียนชั้นป สอง นะคะ วันภาษาไทย เด็กๆคัดไทยให้สวยงามนะคะ โดยมีรางวัลนะคะ แล้วก็ทำไมคะ มีใบประกาศให้ด้วยนะคะสำหรับนักเรียนที่คัดไทยลายมือสวยงาม นะคะ และวิชาสุดท้ายคือวิชาวิทยาศาสตร์นะคะ เด็กๆเห็นภาพไหมคะ วิชาวิทยาศาสตร์เนี่ยจะมีอยู่ด้วยกันสาม อ่า จะมีอยู่ด้วยกันหนึ่งภาพ แล้วมีกรอบให้ กรอบนะคะ ให้สามกรอบ อันที่หนึ่งถ้าใครเข้ามาครูเฉลยให้นะคะ อันนี้เขาเรียกว่าใบนะคะ อันที่สองเขาเรียกว่าคะเปลือกนะ เปลือกหุ้มเมล็ด อันที่สามเขาเรียกว่าอะไรนะคะ ที่สะสมสารอาหารนะคะ ที่เก็บสารอาหารนะคะ หรือว่าพลังงานของพืช อ่ะครูเฉลยให้นะคะบนภาพ ในหนังสือวิทยาศาสตร์ก็มีนะคะ และเด็กๆข้อที่สองคือเด็กๆเอาคำตอบที่อยู่ข้างบนนะคะ มาเติมนะให้สัมพันธ์กับคำถามที่คุณครูกำหนดให้ค่ะ ค่ะสำหรับสัปดาห์นี้นะคะ คุณครูหวังเป็นอย่างยิ่งว่าเด็กๆนะคะจะมีความสุขกับการเรียนออนไลน์ ผู้ปกครองหรือนักเรียนถ้าไม่เข้าใจสามารถไลน์หรือโทรมาสอบถามครูได้นะคะ ค่ะ ครูก็สัปดาห์นี้ก็ขอจบการอธิบายการทำใบงานเพียงแค่นี้นะคะ ขอให้ทุกคนมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงค่ะ สวัสดีค่ะ